หนึ่งศูนย์เก้านะฮะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครสวรรค์
โอ้ย
ปลายทางนครพิษณุโลก
สองหนึ่งหนึ่งไม่ได้ถ่ายนะฮะ
ลาต่อไป สถานีต่อไปนครสวรรค์ สถานีที่
วันนี้แค่สิบกว่าเองนะครับ หมายเลขอะไรฮะเนี่ยสี่ห้าสองหนึ่ง ใช่ด้วย ตอนนี้สี่ศูนย์แปดอยู่ที่วังกะนะครับ เคยพูดไปหลายครั้งว่าถ้าวันใดที่หนึ่งศูนย์เก้ามาเนี่ยนะครับไอ้เฮียนั่นไม่มาหรอกผมบอกให้ ถ่ายท่ามกลางฟ้าผ่าเปี้ยงนะ ก็ต้องระวังนิดนึง สี่ศูนย์แปดนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าวันใดที่หนึ่งศูนย์เก้ามาก่อนเนี่ยไอ้ลุงที่สารน้ำมันจะไม่มานะครับ ถ่ายไปก็ระแวงไปนะฮะเพราะว่าฟ้าร้องแรงมาก นะครับเมื่อกี้ตอนไปถ่ายหนึ่งศูนย์เก้าตรงนู้นก็เกือบขิด นะครับฟ้ามันแลบ ถ่ายได้แค่บางวันนะครับ นานๆทีเท่านั้น
ยินดีเปิดที่สถานี ผู้โดยสารที่ออกจากขบวนสถานี ขบวนรถขบวนรถสองสองสองห้า ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขบวนรถของเที่ยวนอกขบวนที่สี่ศูนย์แปด ปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีผู้โดยสารนั่งสองสองสอง ที่นั่ง หกร้อยสี่สิบ
นานๆทีจะมาถ่ายนะครับนานๆทีครั้งหนึ่ง
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครสวรรค์รับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมทับทิมบึงบรเพชรปากน้ำโพและนครสวรรค์ สู่สถานีปลายทาง
ไปจ่อยทีคลองบางกดทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพและนครสวรรค์นะฮะ อ่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ออกไปอย่างสวยงามมากสี่ศูนย์แปด นานๆทีถ่ายนะ แต่ก่อนถ่ายทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับนานๆทีครั้งหนึ่ง